Hi สวัสดีค่ะซิรินนะคะ ตายังบวมอยู่เลย เพิ่งตื่นนะคะ ตอนนี้กำลังจะไปทำธุระแล้วก็เดี๋ยวตอนสายๆนะคะ จะไปเดินตลาดต้นไม้ที่จตุจักรนะคะ ไม่รู้ว่าเขาเปลี่ยนไปหรือยังนะคะ เพราะว่าตอนที่ไปเนี่ยตั้งแต่สมัยเรียนนะคะ เขาจะมีวันอังคารตอนบ่ายนะคะ จนถึงเย็น แล้วก็มีวันพุธเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็วันพฤหัสครึ่งเช้านะคะ แล้วเดี๋ยวสักสายๆอะค่ะ ก็เดี๋ยวจะ ไป เดินนะคะที่ตลาดต้นไม้ ตั้งใจว่าอยากจะซื้อโรสแมรี่นะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะคะ ต้นที่เคยซื้อมา คือตอนนั้นซื้อมาแล้วได้ต้นโคตรดีเลยอะ แต่ว่าทำน้องตายไปแล้วนะคะ เสียดายมากๆ แต่ก็เดี๋ยวลองไปตามหาดูนะคะ ว่าไม่รู้ว่าวันนี้จะได้ต้นอะไรบ้างนะคะ หรือว่าจะได้ดินกลับบ้านมาก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า เดี๋ยวไปทำธุระก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้สายมากๆแล้ว แล้วเดี๋ยวเจอกันที่สวนจตุจักรนะคะ บ๊ายบาย
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your king. We wish you a Merry Christmas.
ขี่ไปซื้อไปได้นะคะ เข้าเข้าออกได้จนสวนปิด ถ้าเข้าออกไปแล้วเข้ามาประตูอื่นไม่ได้เก็บเงินใช้บัตรเลยนะคะ เสียเงินรอบเดียวค่ะทั้งวันค่ะ
And a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring some out here.
เลือกเลยจ้า
สแกนได้ไหมคะ
อะไรอ่ะ โอ้นี่ยุ่งอยู่ยังไม่แกะเลย แล้วหน้าจอมันขับไปได้ไหมล่ะ เดี๋ยวเติมน้ำมันให้ ไม่มีทางออกแล้วอ่ะ ถ้าไม่มีทางออกท้ายสุดอะต้องไปหน้าจอแต่ว่าถ้า ก็ไอ้ต้อยมันก็ไปสวนวันหนึ่ง ไอ้ต้อยมันก็ไปต้อยมันก็ไปเที่ยวแล้วก็ไปแอบมัน
ดินมันเป็นแบบไหนอะคะ
อ่ามีดินใบก้ามปูดินมูลไส้เดือนค่ะ แล้วก็ดินผสมที่เอาไปปลูกอะไรน้องจะได้บอก
เอาไป ปลูกพวกกะเพราแล้วก็มีโรสแมรี่ค่ะ
ปลูกได้
แต่ว่าจะเอาไปผสมด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ผสม
เอาไปผสมเองด้วยอะ
ผสมเองด้วย
ใช่
ที่มีกากมะพร้าวใช่ปะ
มี
ผสมเอานี่ไปเลยที่ผสมได้เลย
อ๋อ
ครับเพราะว่าอันนี้ก็ผสมดินใบก้ามปูเหมือนกัน
อืม
แบบนี้
เอาอันนี้สามถุง
ตลาดนัดต้นไม้ที่จตุจักรจะเปิดให้บริการทุกวันอังคารนะคะ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึง สี่ทุ่ม แต่ว่าวันอังคารเนี่ยตลาดจะยังไม่เต็มนะคะ อย่างที่ไปนี่ก็คือวันอังคารค่ะ ก็ต้องรอพ่อค้าแม่ค้าที่มาจากต่างจังหวัดด้วยนะคะ ที่เขาจะทยอยมาลงตามล็อกๆนะคะ ส่วนวันพุธเนี่ยก็จะเปิดบริการตั้งแต่ หกโมงเช้าจนถึง สี่ทุ่ม ส่วนวันพฤหัสจะให้บริการตั้งแต่ หกโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นค่ะ ก็ใครสะดวกมาวันไหนก็สามารถเข้ามาได้เลยนะคะ ใครขี้เกียจเดินแบบเราก็สามารถขับรถวนเข้ามาแบบนี้ได้นะคะ และก็ดูเหมือนว่าจะเจออะไรบางอย่างด้วย เมื่อสักครู่นี้นะคะที่เราเห็นนี่คือไม่ใช่ต้นโรสแมรี่ที่เราตามหาค่ะแต่ว่าเป็นต้นสนใบพายคือต้นไม้เยอะมากจนตอนนี้คือตาลายมองต้นสนใบพายเป็นต้นโรสแมรี่ไปหมดแล้วทุกคนไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าวันนี้จะเจอต้นโรสแมรี่กลิ่นที่เราตามหาหรือเปล่าแล้วจำสายพันธุ์ไม่ได้ด้วยเนาะมันชื่อสายพันธุ์อะไรก็คือลุ้นระทึกว่าวันนี้จะตามหาเจอหรือไม่ยังไงก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะก็ขอฝากช่องน้อยๆด้วยนะทุกคน
หอมจ้าตัวนี้
ใช่ อันนี้แหละหนูตามหาอยู่เท่าไหร่ล่ะคะ
ร้อยหนึ่งค่ะลูก
ใช่ไหมมันคนละกลิ่นกันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ของมีของป้านั่นแหละ ป้าย้ายมาจากในเต็นท์
หนูก็หาอยู่
ป้าป้าป้าย้ายมาจากในเต็นท์ไงตอนนี้ป้าจะอยู่ตรงนี้ประจำแล้ว
โอ้ สแกนได้ใช่ไหม
ได้ค่ะลูก
หนูหานานมากหนูไปงานแฟร์ต้นไม้อะไรอย่างนี้ก็ไม่เจอเลยอ่ะ
มีมีป้าขายอยู่เจ้าเดียว
ใช่
ไปกี่ต้นดีคะลูก
เอาต้นเดียวค่ะ
ตอนนี้หนูมาหาป้าตรงนี้ได้เลยขายประจำอย่างนี้
โอ
ของมีตลอด
้
ป้าก็ไปออกนู่นไปออกงานมา
นี่นะคะก็คือแกลบที่เราหมักมาแล้วประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ก็คิดว่าน่าจะอุดมสมบูรณ์มีสารอาหารพอแล้วนะคะ เพราะว่ามีต้นงอก ออกมานะคะแบบนี้ เดี๋ยวเราจะเอาไปผสมกับดินนะคะ นี่นะคะเราก็จะเอาดินใส่ไว้ในนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะหมักดิน โอ้ขี้บ่นแล้วเนี่ย ก็จะเป็นดินนะคะ ผสมใบก้ามปู
มีขุยมะพร้าวนะคะ ซื้อที่พวนมามีแค่อันนี้ พวนไปก่อน จากนั้นก็เป็นแกลบนะคะที่เราพัด หมักไว้หนึ่งเดือนแล้วนะคะ และนี่นะคะก็เป็นดินที่เราหมักนะคะ พอดีเราไม่มีถังใหญ่ขนาดนี้ เราก็เลยใส่เป็นถุงแทนนะคะ ก็จะมีดินสองส่วน กากมะพร้าว แกลบที่หมักเอาไว้แล้วหนึ่งเดือนนะคะ แล้วก็ปุ๋ยคอกอย่างละหนึ่งส่วนนะคะ แล้วก็มาผสมกันแบบนี้ แล้วก็รดน้ำนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะหมักทิ้งไว้สองเดือนค่ะ นี่นะคะก็คือต้นไม้ที่เราซื้อมา ต้นนี้เลยที่เราตามหามานานมากๆ เราไปหลายๆงานแล้วเราไม่เจอ คือมันจะหอมมากทุกคนได้กลิ่นไหม <laughs> ไม่ได้กลิ่นหรอก มันหอมแบบหอมกว่าอันเนี้ย นี่ค่ะ ต้นนี้นะคะ เขาจะ ใบลักษณะใบเขาจะไม่เหมือนกัน เนี่ยทุกคนสังเกต โรสแมรี่ตัวตัวนี้นะคะ เขาจะเป็นใบจะใหญ่กว่า จ้ะลูก <laughs> แต่ว่าต้นนี้เขาจะเล็กๆกว่าอย่างนี้นะคะ กลิ่นเขาจะไม่เหมือนกันเลย ที่นิยมทำอาหารก็จะเป็นตัวนี้นะคะ คิดว่าตัวนี้น่าจะปลูกเอาไว้สำหรับทำชา แล้วก็แบบประดับบ้านอะไรเงี้ย มันค่อนข้างหอมมากๆนะคะ หอมตัวนี้หอมกว่าตัวนี้นะคะ
โอ้กระถางเล็กไปนิดนึง ซื้อกระถางมาเลยนะคะ งบประมาณ ก็เลยโอเค ใช้อันเก่าไปก่อน เซฟงบค่ะช่วงนี้ ตรงแหนงตรงแหนง เป็นดินขุยไผ่นะคะ อันนี้เราซื้อมาอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราแค่เอามาเทเพิ่มในนี้ อุ้ย <gasps> หกข้างนอก นี่ค่ะคือต้นที่เราซื้อมาก่อนหน้า จริงๆน้องยังไม่ตายนะคะ นี่ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอามาชำใหม่ดีกว่า แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะคะ แมวที่บ้านไม่ได้กินเลย แมวจรมากินหมดนะคะ เดี๋ยวจะเอาขึ้นไปไว้ชั้นสองแทนนะคะ เด็กๆจะได้กินนะคะ นี่ไงยังเหลืออยู่เห็นไหมคะ ยังมีรากอยู่เลยอันเนี้ย เดี๋ยวเราเอาปักเข้าไปใหม่นะ อันนี้คือตำแยแมวที่เราปลูกไว้นะคะ ก็จะอันนี้งอกเองตามธรรมชาติส่วนอันนู้น เราปลูกไว้นะคะ แล้วก็มีโรยเมล็ดมันไปเพิ่มด้วยนะคะ แต่ทีนี้มีต้นนี้ตายต้นหนึ่ง ไม่รู้เป็นอะไรตายนะคะ แต่ว่าเคยถอนไปแล้วนะคะ เซตหนึ่งเด็กๆกินกันอร่อยมาก อันนี้ก็จะเป็น กะเพรานะคะ ยอดที่เราเด็ดจากตรงนี้นะคะ แล้วก็มาปัก อันนี้ตายนะคะ ไม่รอด มีต้นนี้นะคะที่รอด ก็เด็ดมาจาก ตรงช่อไหน น่าจะช่อนี้แหละ นี่ไง นี่น่าจะช่อนี้นะคะ ที่เราเด็ดมา แล้วตอนนี้เขาก็งอกเพิ่มนะคะ กะเพราเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่า <laughs> มันปลูกยากมากเลย ส่วนนี้ต้นทุเรียนนะคะ เราทำหักด้วยแหละ คิดว่าน้องจะตาย อันนี้ก็รอดนะคะ แต่ว่าใบไหม้แดดมันร้อน ส่วนต้นนี้เราทำหักค่ะ ตาย ต้นนี้ไม่รอดนะคะ ตายแล้ว ส่วนอันนี้ต้นอะไรไม่รู้ ถ้าเป็นใบมะกรูดก็ดี จะได้ไม่ต้องซื้อ อันนี้เดี๋ยวเราถอนออกมาเลยเพราะว่าน้องตายแล้วนะคะ ตายแล้วก็ทิ้ง ไม่ยากนะคะของเรา ก็ เราก็มีโรสแมรี่มาเพิ่มนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็ต้องจัดวางนิดนึง นะ แอบโรสแมรี่ไว้หน่อย นี่ นี่ค่ะ มีกะเพราไทยกะเพราฝรั่งเรียบร้อย เดี๋ยวรดน้ำกันดีกว่า
Paint me a scene, city in color, the way that you see, the way you see it. Don't you wish that I could give you, I could give you everything. If you wanna run ahead, I'll meet you where the water meets the earth we cling to. If you wanna find the edge, I'll come to.
นี่ก็เป็นต้นข่าที่เราปลูกนะคะ ซื้อมาแล้วใช้ไม่หมดก็เลยเอามาปักลงดินเขาก็งอกมาค่อนข้างดีเลยนะคะ ส่วนตะไคร้อันนี้ก็กินไม่หมดก็เอามาปักไว้ ก็ออกกอขึ้น แต่อันนี้เหมือนมันจะดินไม่พอสงสัยต้องเอาดินมาใส่เพิ่ม เดี๋ยวใส่ดินเพิ่มก่อน
I could run around this world all day with you. Weightless, floating through the day. Trust that I'll be okay. I'm happy alone. Waiting for you. Wait until you realize.
สวัสดีตอนเช้าค่ะ ตายังบวมอยู่เลยนะคะ นี่เราก็ออกมารดน้ำต้นไม้กับเด็กๆนะคะ ว้าย <laughs> เต้าเจี้ยวจะกลัวเต้าหู้นะคะ เพราะเดี๋ยวนี้เต้าหู้เขาอารมณ์สวิง เป็นไวทองแล้วใช่ไหม ว้า เล่นดีๆลูก เล่นด้วยกัน อันนี้กำลังรอกินไผ่เงินอยู่นะคะ นี่พี่เจี้ยวอยากออกแล้วเนี่ย กลัว แอะ นี่ดูพี่เจี้ยวกลัวพี่ฮูมากๆเลย เมื่อวานแบตหมดนะคะ เลยไม่ได้ถ่าย ก็จะมี ต้นอันนี้นะคะ ได้มาเป็นวัชพืชจากอันเนี้ย ดอกชบาเนี่ยค่ะ แล้วเราก็เลยมาปลูก จริงๆมันมีต้นอะไรนะ นี่นี่นี่ ตำลึงนะคะ อ่า
เอ๊ะ หยุดหยุด มีต้นตำลึงด้วยนะคะ ไม่รู้จะฟื้นไหม อันนี้ก็เป็นไผ่เงินที่เอามาชำนะคะ เหมือนจะตายแล้วแหละ <laughs> นี่ต้นมะนาวนะคะ ที่ลงกระถางใหม่ อันนี้ผักบุ้งไม่รู้กินได้เปล่าปลูกไปก่อน อันนี้หญ้านะคะ เอาไว้ถวายพระพิฆเนศนะคะ เป็นหญ้าแฝก แล้วก็ต้นมะนาวอีกต้นหนึ่งนะคะ นี่ เดี๋ยวรอน้องโตนะคะ ตอนแรกน้องอยู่ตรงนี้นะคะ แดดส่องไม่ถึง ตอนแรกหลบฝน เพราะว่าน้องจะตายนะคะ ตอนนี้เราเปลี่ยนใหม่นะคะ เราเอามาวางไว้ตรงนี้ เพราะว่าตอนนี้ไม่ใช่หน้าฝนแหละ เดี๋ยวรอ น่าจะช่วงหน้าร้อนนะคะ ช่วงสักมีนาเนี่ย เดี๋ยวแดดมันจะมาทางฝั่งบ้านเราแหละ ทีนี้ต้นไม้ก็จะได้แดดเต็มๆ แล้วก็จะตายนะคะ เพราะว่าแดดอากาศประเทศไทยร้อนมากๆ เดี๋ยวเอาเด็กเข้าบ้านก่อนนี่ ทะเลาะกันแล้วเนี่ย